สวัสดีค่ะเชื่อกูว่าบอกมากันนะคะ
อันนี้เราจะไปทำอะไร
น้อง
แข่งจักรยานเหรอ โอ้โหอันนี้
ลองยะ
อันนี้รีวิวจักรยานก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คันแรกนะครับ คันแรกนี่คือ จักรยานของน้องบอส อันนี้ อันนี้จักจักรยานรุ่นอะไรครับเนี่ย
พูดหมาป่า
รุ่นหมาป่า โอ้โห และอันเนี้ยของกุมภาครับ
กุมารกุมารกุมารเป็นรุ่นอะไรอะ
รุ่นอะไรเนี่ย อันเนี้ยอะไรน่ะรูปอะไรน่ะ
รูปรูปมอเตอร์ไซค์
รูปมอเตอร์ไซค์แล้วของใส่ปากล่ะครับ เออ
อันนี้คือมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์โอ้โห อันนี้นะครับ ของแนนโน่
เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
โอ้ยตอนนี้นะครับจะทำการ
แต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันเป็นคันแดง
จะทำการแข่งขันนะครับ แก๊งแฟนฉันนะครับ อันนี้อยู่น้องบอสอยู่ปออะไรครับ
ปสาม อนุบาลสาม อนุบาลสาม
กุมภา
ปสอง
เสปาก
หรือว่าหนึ่งหรือว่าหนึ่งกับสอง
หรือว่าหนึ่งทับสอง <laughs> อนุบาลหนึ่งทับสี่ แนนนี่
ปสองนี่นี่ก็ปสอง
แนนนี่ไม่รู้จัก อ่านะครับ แก๊งนี้นะครับ แก๊งนี้ครับจะแข่งจักรยานนะครับ ใครถึงตรงนี้ก่อนชนะนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยกุมภาเข้าที่หนึ่งเอ้ยเทปากเข้าที่ โอ้แนนนี่เข้าที่สามนะครับ
ไปละไปละไปละ
จอดก่อน
นี่นี่มาดูนี่
ไปเราไปสำรวจ ไปจับอึ่งอ่างดีกว่าปะ จับอึ่งไหม
ไม่ไม่แล้วแล้วมาทำให้ดู
อืม
มือไม้จับแล้วมันจะบุก คอยดู เนี่ยจับแล้วมันจะบุกคอยดูวะ
ไหน เอาดูสำรวจไหนนะนี่เอามันจะหุบไหมจะหุบไหม
มันจะหูเห็นไหม เห็นไหม
โอ้โห
บุก เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอะไร